สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโรงแรม SC Park ของเรานะฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เป็นรายการ Ari Channel เทปแรกของเรานะฮะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใคร เดี๋ยวรู้กันแน่ ตามผมมาเลย สวัสดีครับพี่มุ้ยตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับพี่มุ้ยธีรศิลป์
สวัสดีครับ
แดงดาของเราแล้วนะครับ ก็รู้สึกโอ้โหปลาบปลื้มมากกับดาวซัลโวไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดของเรานะฮะ แล้วก็เป็นศูนย์หน้าเบอร์ 10ที่สุดยอดจริงๆ เป็นขวัญใจชาวไทยนะขณะนี้อยู่ แล้วก็ตอนนี้ผมอยากจะถามว่าเกี่ยวกับ ตำแหน่งที่เล่นกองหน้าเนี่ย
ครับ
รองเท้าหรือว่าเป็นอาวุธของกองหน้าที่ดีที่สุดที่ตอนนี้พี่มุ้ยใช้อยู่
ครับ
คือตัวนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็น Vapor
ใช่ครับ
Nike รบกวนสอบถามครับว่า ทำไมถึงใช้เป็นตัวนี้ครับ
ก็อย่างแรกเลยที่เลือกรุ่นนี้ครับหนึ่งก็คือ ด้วยรูปทรงดีไซน์อะไรเงี้ยค่อนข้างสวยแล้วก็ผมว่ามันเรียวกระชับ
ครับ
กับการใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ ส่วนสองก็คือมีน้ำหนักเบา
ครับ
มันทำให้ผมว่ามันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะถึงแม้ว่าเราจะคิดไปเอง
ครับ
ก็ตามแต่ว่า มันก็น่าจะแบบเหมือนสร้างความมั่นใจว่าแบบเออเรามีความเร็วมากขึ้น
ครับพี่มุ้ยใส่สีใส่รุ่นนี้มาตลอด
แล้ว
Vapor Mercurial มาตลอดหรือเปล่า
ใช่ครับก็ใส่มาตั้งแต่ เด็กแล้วเป็นถ้าตอนนี้ก็แบบเกือบ10 ปีแล้วก็คือ
โอ้โหก็คือชอบมาตั้งแต่
รุ่น รุ่นที่ใส่ประจำอะไรเงี้ยก็คือจะใส่รุ่นนี้ส่วนใหญ่
ครับ แล้วก็สำหรับสีที่พี่มุ้ยชอบถ้าสมมติเป็นออกแบบได้เองพี่มุ้ยอยากได้สีอะไรครับ
ถ้าผมเหรอครับก็น่าจะเป็นสีทึบๆดำๆอะไรอย่างเงี้ยค
อ๋อเข้มๆหล่อๆหน่อยื
อสีสันก็ใส่ได้แต่ว่าผมว่ามันดูแบบ ดุดันสีดำอะไรเงี้ยมันดูแบบหดหู่
ครับ ได้ครับ โอ้โหครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่มุ้ยด้วยนะฮะที่มาให้เวลาเราสัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวขอรบกวนเซ็นให้ผมนิดนึง ก็สัมภาษณ์แบบ Exclusive นะครับสุดๆแบบนี้ยังไงก็ต้องขอรบกวนพี่มุ้ยเซ็นใส่เสื้อผมไปเลยนะฮะคืนนี้ผมจะใส่นอนไปเลย ยังไงวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโรงแรม SC Park แล้วก็พี่ธีรศิลป์ แดงดาพี่มุ้ยของเรานะฮะและเทปหน้า Ari Channel จะไปสัมภาษณ์ใคร ติดตามกันได้และวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ กุญแจ อ๋อไม่มีอ๋อไม่ใช่รถผมรถผมอยู่นู่นครับ